สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เป็นบทเรียนออนไลน์ค่ะ ครั้งที่ สิบสี่ นะคะ รายวิชาภาษาไทยสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม วันนี้ครูณัฐรินีนะคะ ก็จะมาสอนนักเรียนค่ะ ในเรื่องอักษรสามหมู่หรือว่าไตรยางศ์นั่นเองค่ะ เด็กๆ นักเรียนพอที่จะรู้จักกันไหมเอ่ยถ้ายังไม่รู้จักนะคะ มาทำความรู้จักพร้อมกันไปเลยนะคะ ในวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องไตรยางศ์หรืออักษรสามหมู่นะคะ ก็คือระบบการจัดหมวดหมู่อักษรไทยนะคะ เฉพาะรูปพยัญชนะ เพื่อแบ่งพยัญชนะไทยตามเสียง ก็มีอักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำนะคะ ตัวแรกเลยนักเรียนอักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะคะ ได้แก่ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอฐาน ทอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอสลา สอฤษี สอเสือ หอหีบนะคะ อักษรสูงเนี่ยก็มีเคล็ดนะคะ ในการท่องจำแม่นก็คือ ไข่ขวดชิง ทินฐาน พึ่งฝา ศึกษาเสือหายนะคะ ตัวอย่างคำที่เป็นอักษรสูงนะคะ เช่นคำว่าขอบ ถอด หอบ ฝอย ขบ ฉาก โศกเศร้า สูญหาย ขอบเขตนะคะ ต่อไปค่ะเป็นอักษรกลางนะคะ เด็กๆ มีเก้าตัวก็คือกอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอประตัก ดอเด็ก ต่อเต่า บอใบไม้ ปอป่า ออ่างนะคะ เคล็ดลับนะคะในการท่องจำแม่นก็คือไก่จิกเด็กตาย บนปากโอ่งค่ะ เด็กๆ มาดูตัวอย่างคำที่เป็นอักษรกลางกันบ้างเนาะ เช่นคำว่า จอบ ดาม บอด ปม อาน เอน เปรย โกงกาง เบาบาง ตาโต เจนจบ ตบตา อบอวน นะคะ อักษรต่ำค่ะ หมายถึงพยัญชนะกลุ่มหนึ่งที่มีรูปปกติเป็นเสียงต่ำทั้งหมด ซึ่งเป็นการพิจารณาเฉพาะรูปพยัญชนะเท่านั้น อักษรต่ำมี ยี่สิบสี่ ตัวนะเด็กๆ ได้แก่ คอควาย คอคน คอละคัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอผู้หญิง ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา และหอนกฮูกนะคะ มาดูอักษรต่ำกันต่อเลยนะคะ มีสองประเภทนะคะ ได้แก่อักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ถูกแบ่งเป็นสองประเภทนั่นเองเนาะเด็กๆ อักษรต่ำคู่นะคะ ก็ คืออักษรต่ำที่มีเสียงคู่อักษรสูงมี สิบสี่ ตัวนะคะ ได้แก่คอควาย คอคน คอละคัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร พอสำเภา ทอธง ฟอฟัน ฮอนกฮูก พอพานนะคะ เคล็ดนะคะ เคล็ดลับให้ท่องจำแม่นก็คือ ควาย คน ระฆัง ช้าง โซ่ เชอ มณโฑ เท่าทหาร สำเภาธงไฟ นกฮูกพาน ท่องจนอ่านจำไม่ได้ก็อายลิงนะคะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างคำอักษรต่ำคู่นะคะ ครวน เพศ ชาว เทศ รสชาติ มนดบ คมคาย ซบเซา ทบทวน หัวภาพ ชมเชย โลเล โฮกฮาก ชอบพอ และสุดท้ายค่ะ ธรรมชาติ อักษรต่ำเดี่ยวนะคะ คืออักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มีทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ นักเรียนได้แก่ งองู ยอผู้หญิง นอหนู ยอยักษ์ นอเนน รอเรือ วอแหวน มอม้า ลอจุลา ลอลิง นะคะ เคล็ดให้ท่องจำแม่นก็คือ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะคะ มาดูตัวอย่างอักษรต่ำเดี่ยวกันนะคะ นักเรียน คำว่าวอน คำว่าลาด เงาะ นวล ยาน เนน ราดหน้า โวยวาย ลวดลาย ยกเมฆ โมเม งมงาย ลอยนวล นอนมา รายนาม ต่อไปนะคะเป็นงานออนไลน์ชิ้นที่ สิบสี่ ที่จะให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนนะคะคิดและเขียนคำอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำ ลงในใบงานนะคะ อ่า สำหรับใครถ้ามีเครื่องปริ้นก็ปริ้นออกมาทำได้เลย แต่ถ้าใครไม่มีนะคะก็คัดลอกลงในสมุดนะคะ อย่างละห้าคำ อักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำ ถ่ายรูปส่งครูเหมือนเดิมนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ใน อี พี ที่ สิบห้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ